สวัสดีครับ วันนี้ ChMaMoCh Channel จะพาเพื่อนๆ มาเล่นเกม Gas Station นะครับ เป็นเกมที่เราต้องเป็นผู้บริหารปั๊มน้ำมันนะครับ ตัวเกมก็จะเหมือนกับเกมอื่นๆ ที่ต้องสร้างรายละเอียดตามเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าเกมนี้คือเขาจะ fix ให้เราทำเงื่อนไขนะครับ ตามข้อตกลงที่ที่เกมเขากำหนดให้ไว้นะครับ ก็คือเราจะได้อัปเกรดสถานที่ก็คืออัปเกรดปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้คือปั๊มน้ำมันของเรานะ คือ Gas Station นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปก็คือเอาไปซ่อมรถที่ที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อมอย่างเช่นยางแบนอะไรอย่างเงี้ยครับ ยางแบนเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็อันนี้เป็น warehouse ก็คือเป็นที่เก็บเหมือนคลังสินค้าเราอะครับ แล้วก็นี่ถังขยะนะครับ เติมน้ำมันก็เติมตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันใหญ่เราที่เอาไว้เติมน้ำมันไว้จ่ายให้กับลูกค้า ส่วนอันนี้ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีตัว เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Dennis นะครับ ก็คือเป็นตัวป่วนจะคอยมาพ่นสเปรย์ใส่กับกำแพงบ้านเรา กำแพงตัวปั๊มน้ำมันเราเนี่ยครับ เราต้องคอยขัดสีล้างออกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันจะเป็นเครื่องเครื่องช่วยเตือนนะครับ ว่าเวลาเดนิสมา โอเคนะครับ อันนี้มีลูกค้ามารอแล้วนี่ปั๊มน้ำมันเรานะครับ ก็คือกดเติมได้เลย เรียบร้อยครับ
Job there.
เขาบอกว่า nice ต้องเติมน้ำมันนะครับ
I was worried I'd go over budget.
โอเค nice เรียบร้อย อันนี้ก็อีกคันนึงนะครับ เติมน้ำมันไปให้ครบนะครับ แล้วมันจะมีการจ้างพนักงานด้วยนะครับ ก็พนักงานแคชเชียร์เนี่ยครับหนึ่งคน แล้วก็เป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน แล้วก็เป็นพนักงานก็คือซ่อมรถเนี่ยครับ ในส่วนนี้ นี่ลูกค้ามารอแล้วนะครับ ซ่อมรถก็เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ คือเราต้องกดปุ่มนี้นะครับ ก็คือยกขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะซ่อมสองคันเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเขาเสียตรงไหน มันจะมีบอกนะครับ ว่าเสียตรงไหน อ่า เห็นไหมครับ กระจกสองกับล้อยางหนึ่ง เราก็หยิบล้อยางนะครับ ก็มาตรงนี้เปลี่ยนเนี่ยครับ เปลี่ยนล้อยาง เหมือนกันกับเกมทั่วๆไปนะครับ ที่ให้ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนอันใหม่เข้าไป เรียบร้อยครับสำหรับล้อยาง แล้วก็ให้เปลี่ยนกระจกนะครับ กระจกก็มันแตกนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนให้เขาเนี่ยครับ เอาอันเก่าออกแล้วอันใหม่ใส่เข้าไปแค่นี้เอง โอเค แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ มันจะมีอีกอันนึง ซ้ายขวาเขาแตกทั้งสองอันเลย เราก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ nice อันนี้เสียตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้มีขัดสี โอ้ เยอะเลยนะครับ เปลี่ยนขัดสี เปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็เปลี่ยนแบต เปลี่ยนหลายอย่างเลยครับ โอเค เดี๋ยวให้พนักงานมาทำนะครับ ส่วนรายละเอียดก็คือ พนักงาน อันนี้ห้องน้ำนะครับ เราจะต้องทำ quest ก่อนแล้วถึงจะสามารถที่จะซื้อน้ำมันได้ ซื้อซื้อปั๊มน้ำมันเพิ่มขยายกิจการนะครับ ก็คือต้องซื้อห้องน้ำด้วย ห้องน้ำนี่ขยายตามห้องเลยนะครับ มันก็ต้องทำ quest ให้ได้ก่อน อันนี้คือพื้นสกปรกนะครับ เราสามารถเลือกได้ ให้เป็นไม้กวาด ให้เป็นไม้ถู ให้เป็นที่เก็บถังขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องคอยช่วยบ้างนะ เพราะว่าบางทีเขาทำไม่ทัน อันนี้ถังขยะเริ่มเต็มแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเก็บ เก็บถังขยะออกไป เอามาทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยครับ ต้องสั่งซื้อขนม ซื้อพวกอาหาร snack แล้วก็พวกน้ำนะครับ น้ำดื่ม แล้วก็อันนี้คือของที่เรา <laughs> ไปขโมยมาจากลูกค้านะครับ คือเราต้องไปใช้กุญแจผีไขช่องเก็บของด้านหลังกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นแว่นตา นี้ก็คือขายไอศครีมนะครับ แล้วก็นี้บุหรี่ แล้วก็นี่เหล้านะครับ อันนี้เปียโนก็ขโมยมานะ <laughs> ขโมยมาหมดเลย <laughs> อันนี้ก็คือต้องสั่งพวกตุ๊กตาพวกของเล่นนะครับ ชั้นนี้เราต้องซื้อด้วยนะ นี่หมวก อันนี้หนังสือพิมพ์ แล้วก็นี่อุปกรณ์ล้างรถนะครับ car care พนักงานก็จะมีตามเนี่ยครับ บาร์โค้ดในนี่ครับ ข้างๆบาร์โค้ดก็จะมีเนี่ยคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีอยู่ทุกแห่งเลยก็คือใน warehouse ใน gas station ก็คือตรงห้องนี้ครับ แล้วก็ที่ เวิร์กช็อปที่ซ่อมรถก็มีให้ด้วย ส่วนรายละเอียดก็ employee นะครับ นี่เมลก็คือเขาจะส่งเมลให้เรา เราก็ต้องคอยอ่านนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรยังไงบ้าง ส่วนนี้เป็น อุปกรณ์นะครับ เราได้ฟรีนะ ไม้กวาด แปรงถูอ่าแปรงสีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงดำ ส่วนฟีเจอร์นี้ก็เป็น shelf เนี่ยครับที่ผมบอกก็คือว่าต้องซื้อเพื่อที่จะเอามาใส่ของที่เราจะเอามาขายนะครับ อย่างเช่นพวกเหล้าเบียร์บุหรี่ ไอศครีม หมวก แว่นตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ ของตกแต่งก็มีนะครับ ภายในกับภายนอกนะครับ แล้วแต่เราอยากจะอัปเกรดอะไร ถ้าภายในเนี่ยมันจะมีพวกนี้ให้นะครับ ล็อกเก็ตอะไรอย่างนี้ แต่เราไปขโมยได้นะ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ ขโมยจากลูกค้า อันนี้เรื่องจริง <laughs> ขโมยเรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ก็เข้าไปดูในส่วนของ outdoor นะครับ outdoor ก็เนี่ยครับ มันจะมีให้เรา อัปเกรด เนี่ยครับ อันนี้ก็คือบาร์เราก็ซื้อได้นะครับ เห็นไหมครับ เก้าอี้ เก้าอี้โผล่มาละ อันนี้เก้าอี้อันนึงก็ซื้อ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะอัปเกรด ก็เรื่อยๆ อันนี้อัปเกรดก็ได้ นี่ก็อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์รูท นี่ก็เก้าอี้ไม้เหมือนกัน เก้าอี้เก่า ก็ซื้อได้นะครับ ถ้าอยากซื้อ แล้วก็โต๊ะ ก็อัปเกรดนี้อีกนะครับ คืออัปเกรดได้เรื่อยๆครับ needle needle ปัก ปักบนตัวรถ มันอัพได้เยอะมากเลยนะครับอันนี้ อัพไปเรื่อยๆ โอ้หลายชั้นมากเลย โอ้ แม่เจ้า <laughs> เยอะมาก โอเค ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่ป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ บิลบอร์ด บิลบอร์ดโฆษณา ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่ามีเยอะขนาดนี้ อันนี้ปิกนิกนะครับ ปิกนิกที่สอง โอ้โห เยอะมาก ปิกนิกที่สาม ต้นปาล์ม บาสเกตบอล ยังมีให้อัปเกรดอีก อ๋อ fireplace นะครับ ก็คือเขาจะมีก่อกองไฟไว้ตรงนั้น นั่งล้อมกองไฟ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนซุ้มของอินเดียนแดงเนาะ โอเคครับ ซุ้มอินเดียนแดง แล้วก็อัปเกรดได้เรื่อยๆเลยนะ เห็นไหมครับ อ๋อ ผมได้ยินเสียง โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย มีพนักงานต้อนรับไหมนะ นี่นี่มีเสียงพิเศษมา จะเป็นกลุ่มเอเลี่ยนนะครับ พอเวลาเราสร้างเนี่ยครับ เป็นที่นั่งรอรถเมล์เนี่ยครับ ก็จะมีรถเมล์เป็นพวกเอเลี่ยนนะครับ ที่เขาเข้ามา ตายละ ผมต้องไปเปิดให้พนักงานเขาเข้ามานะครับ พนักงานเขามาทำงานก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้อนรับกันไม่ทัน เข้าในหน้าจอนี้นะครับ มาที่ employee เราจะเห็นเนี่ยครับ พนักงานพักอยู่ คนนี้ให้ไปทำอะไรก็กดที่ text list นี้นะครับ ให้ไปเติมน้ำมัน ส่วนคนนี้ผมก็ text list มาให้ไปซ่อมรถ เนี่ยครับ แล้วก็ส่วนคนนี้ ผมให้ไปทำความสะอาดนะครับ โอเค ครบ เห็นไหมครับ หน้าจอข้างบนมี สี่ คน คนหนึ่งมาที่แคชเชียร์ อีกคนหนึ่งมาที่เติมน้ำมัน แล้วก็ซ่อมรถกับทำความสะอาดนะครับ ถังขยะนี้ต้องคอยช่วยเก็บหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเต็มเร็วมาก เต็มเร็วจริงๆ ต้องทิ้งนะครับ เฮ้ย ยู ยู ดูท่าเต้นเขานะครับ ตลกมากเลย ของพวกนี้ได้จากการขโมยจริงๆนะ
How can you work here?
ครับ
The smell is horrible.
ทั้งหมีทั้งอะไรเนี่ยครับ โอ้ เขาบอกว่าสกปรกพื้นเนี่ยครับ นี่แหละ
I swear,
เพราะว่าผมพักพนักงานไปนานเหมือนกัน
there's bugs.
ต้องช่วยเขาถูนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคะแนนจะลด คะแนนความ
Thanks.
นิยมอะครับ มันจะมีให้อยู่ เนี่ยครับ กดไม้ไม้ม็อบขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่วยกวาด แค่นี้เองครับ แล้วก็ในส่วนของผมจะสาธิตตรงนี้ให้อีกนะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้ก็คือ shelf shelf เราต้องซื้ออย่างที่บอกนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของที่เป็น other ก็คืออัปเกรดนะครับ นี่ไงครับ มันจะมีให้ซื้อช่องจอดรถเนี่ยครับ ครบแล้ว สี่ ช่อง สี่ เลนของผมครบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ decoration ก็คือที่บอกนะครับ indoor outdoor delivery ก็คือสินค้านะครับ อันนี้คือเติมน้ำมันรถ เนี่ยครับ น้ำมันเราใส่ได้กี่ลิตร หนึ่งพัน ลิตร ของผมตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับ เราอยากจะเติมเท่าไหร่ ผมจะเติมอีก สองร้อย นะครับ เพราะอยากให้เกิน หนึ่งพัน นะ เรากดตัวเลข สองร้อย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออเดอร์ กดออเดอร์มาก็จบแล้วครับ แล้วก็ที่ เวิร์กช็อป อันนี้เราดูนะครับว่าเราเลเวลถึงไหนแล้ว เห็นไหมครับ อย่างที่บอกก็คือ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ผมเหลืออยู่ ผมซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มมาอีก สองร้อย นะครับ เมื่อกี้ แล้วเลเวล เลเวลตันอยู่ที่ ห้า นะครับ ตอนนี้ต้องรอให้ทาง อ่า ผู้ผลิตเกมเขาอัปเกรดเกมนะครับ ส่วน Delivery อีกตัวนึงก็คือ Product เราดูว่าสินค้าเราขาดอะไรบ้างเนี่ยครับ มีเครื่องดื่ม มี อ่า snack พวกของขบเคี้ยว แอลกอฮอล์ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็พวกบุหรี่ พวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวผมจะลองสั่งซื้อเนี่ยครับ กดเข้า add to cart add to cart ก็คือใส่ลงในตะกร้า บุหรี่ก็ใส่ลงในตะกร้าได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ กดเลือกเข้าไป newspaper ก็กดเลย มันจะมี puzzle มี puzzle แล้วก็มีพวก home making เป็นหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดเข้าไป teddy bear อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากสั่งมาก็สั่งมาได้เลย แล้วก็กดรวมตังค์ กดรวมตังค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออเดอร์ดูตัวเลขนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ห้ามเกินกับ หนึ่งพันห้าร้อย นี้นะครับ ถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าสต็อกเกิน มัน มันจะสั่งให้ไม่ได้นะครับ เรากดออเดอร์ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมาส่งแล้วครับ โอเค พนักงานเราสามารถจ้างเพิ่มได้ นี่ของผมต้องจ้างเพิ่มนะครับ การที่จะจ้างพนักงานเพิ่มได้ เราจะต้องมีรถนะครับ มีรถ รถที่พักสำหรับ คือรถบ้านนะครับ สำหรับพนักงานให้เรามีห้า ห้าคัน ก็แสดงว่าเราจ้างพนักงานได้ห้าคน ตัวนี้ผมยังขาดอีกคนนึงยังไม่ได้จ้างเพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครน่าสนใจบ้าง โอเค ผมลองจ้างมาให้ดูนะครับ อ่า ผมจ้างมาใหม่แล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับ อ่า เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวคนนี้ผมก็จะให้ไปทำงานนะครับ ตรงนี้ก็ให้ไปทำในส่วนของช่วยเติม เติมน้ำมันก็ได้ครับ หรือไม่ก็อาจจะไปซ่อมรถ เพราะว่ามันมีสองช่องเลย โอเค อันนี้คือโลนก็คือยืมเงินนะครับ คือกู้เงินจากกลุ่มแก๊งเนี่ย <laughs> นอกระบบ แต่ก็ให้ระวังการมากู้เงินคืน หมายถึงว่ามาทวงเงินคืนนะครับ ถ้าเรากู้ไปแล้วเราจ่ายไม่ตรง ก็ตามนี้นะครับ ส่วน car part ก็คือเนี่ยครับ เหมือนกันกับที่ซื้อสั่งซื้อขนมสั่งซื้อของเมื่อกี้ครับ ก็กดเข้าไปเลยว่าเราจะเอา อ่าล้อรถเท่าไหร่ อันนี้ก็คือกาวนะครับ กาวที่ว่าลบรอยขีดข่วน อันนี้เป็นกระจกอย่างที่ผมทำให้ดู อันนี้เป็นน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ กับอันนี้เป็นตัว spark รถนะครับ ตัวตัวเครื่อง spark หัวเทียนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะสั่งมาอะไรยังไงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดที่เนี่ยครับ ออเดอร์ก็จะมา แค่นี้เองครับ พนักงานผมหายไปคนนึงยังไม่มาเลย เดี๋ยวผมให้มาคิดตังค์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกจะล้นงานไปแล้ว เนี่ยครับ มีคนรอคิวตั้งสิบสี่คน โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตการ ปลดล็อกต้องต้องขโมยของนะครับ pick lock ก็คือเป็นเนี่ยครับ เป็นกุญแจผีเนาะ เรากดเข้าตรงนี้เลย ต้องเป็นรถที่มี ด้านหลังแบบแบบนี้นะครับ เป็นตู้ เป็นที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยครับ กดขยับขยับ ขยับขยับ แล้วก็กด space bar อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันล็อกก็อย่าไปฝืนมันนะครับ เพราะมันทำได้แค่ครั้งรอบละสองครั้ง เราดูซิว่ามันหมุนไปทางไหนนะครับ ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดหมุนไปทางขวาแล้วมันไม่ได้ เราก็ต้องหมุนไปด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง ต้องดูว่ามันอ่าใกล้ลงล็อกแล้วนะครับ อย่างนี้อย่าฝืนนะครับ เรียบร้อยครับ success เราก็หารถคันอื่นต่อ นี่คือการขโมยของ ของของลูกค้านะในร้านนะครับ เดี๋ยวสาธิตอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้แสดงว่าต้าจะหมุนซ้ายนะครับ ต้องขยับไปทีละนิดนะ อย่าฝืนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด หลุดแล้วก็ต้องทำใหม่ แรกๆจะได้ของเยอะนะครับ แต่หลังๆรู้สึกว่าของจะมีให้น้อย เนี่ยครับ ต้อง ต้องพยายามขยับให้ดี โอเค ยังไม่ได้ของเลยสักชิ้น ระดับกุญแจมันจะมีจะมีบอกนะครับ beginner master แล้วก็เป็น intermediate อะไรอย่างเงี้ยครับ ระดับความยาก ถ้ายิ่งยากก็จะยิ่งได้ของดีๆนะครับ โอเค ตอนนี้รถน้ำมันผมมาแล้วนะ เนี่ยครับ รถส่งน้ำมัน เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้องไปเปิดวาล์วให้นะครับ เนี่ยครับ กดเปิดวาล์ว แล้วน้ำมันก็จะเข้าไปเติมให้นะครับ ไหนมีคนมาแคชเชียร์เช็คแล้วยัง โอเค มาที่แคชเชียร์แล้วเนาะ โอ้ไม่ได้จ่ายแคชเชียร์เช็คนะ <laughs> มาที่แคชเชียร์เฉยๆ อันนี้เป็นรถที่ผมสั่งมาเมื่อกี้นะครับ มาเร็วนะ ไม่ได้มาช้านะครับ ไม่ถึงสามนาทีในเกมนะครับ สามสี่ นาทีก็มาแล้ว ผมต้องมาเปิดตรงนี้ให้นะครับ ให้เขาเข้ามา อันนี้คือเป็น warehouse ก็คือเป็นห้องเสบียงผมนะ คือผมยังไม่ได้สั่งของเข้ามา เพราะว่าผมมีของอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราเปิดฝาท้ายออกนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้เห็นไหมครับ ก็จะมีของ โอเค คันต่อไปก็จะเข้ามา คันนี้ก็จะออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ของก็จะมาแล้ว แล้วก็ต้องรออีกนะครับ อีกคันหนึ่งเข้ามา นายไปสักทีสินาย อีกคันหนึ่งเขารอเข้ามานะนาย โอเคครับ อีกคันหนึ่งกำลังเข้ามา เปิดได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะครับ วางไว้แค่นี้เองครับ แล้วก็ปิดฝาท้ายจบ ของนี้ที่เราสั่งมาเราก็จะไปไปเพิ่มในเชลฟ์เราได้เลยนะครับ อันนี้รถที่ออกจากห้องห้องที่เก็บของของเราเราอย่ารีบปิดประตูนะครับ ไม่งั้นรถมันจะหลุดติดอยู่ข้างในค้างเป็นบักเลยนะครับ ผมเคยลองหลายทีละ แล้วเราจะต้องไปกดรูปจานบินนี่นะครับ ก็คือการรีเซ็ตระบบ รีเซ็ตระบบก็คือยังไง รีเซ็ตระบบก็คือการที่เราจะรื้อทั้งลูกค้าที่มาเข้าในร้านตอนนี้นะครับ กับรถทุกคันที่มาจอดในร้านตอนนี้นะครับ แต่พนักงานอะไรเรายังอยู่ครบนะ โดน อ่า ยู เอฟ โอ ดูดไปเลยนะครับ ดูดไป ไปส่งเอเลี่ยนไม่ทัน เอเลี่ยนไปแล้วแน่เลย โอ้ เอเลี่ยนไปแล้วนะครับ นู่นนู่นรถเอเลี่ยนไปนู่นละ วันก่อนผมเห็นมีเครื่องบินนะครับ ที่มันบินอยู่บนฟ้านี่นะครับ ชนกับจานบิน เดี๋ยวผมไปดูก่อน เหมือนจะเห็น ว่ามีนะ อยู่ทางนี้ ใช่ใช่ ผมรู้สึกว่าคุ้นๆว่าจะอยู่แถวนี้ ยู เอฟ โอ เอ้า เจอจริงๆด้วย เก็บได้ไหมเนี่ย เอ้ย <laughs> ได้ ยู เอฟ โอ ครับ ยู เอฟ โอ มาได้ยังไง นายมาได้ยังไง นายมาจากไหน มันชนกับเครื่องบินนะครับ แล้วก็ล่วงลงมาเลย ล่วงลงมาเลย เนี่ย ก็คือเจ้าตัวนี้เจอเจ้าตัวนี้นะครับ ติดติดติด งั้นก็โยนมาแล้วกัน อืม ติดนาย ติด ติด โอเค เดี๋ยวผมเอาไปประดับที่ที่นั้นแล้วกัน ที่ร้าน station ผมนะ ที่ gas station ผม สวยงาม ยู เอฟ โอ อันนี้ โอเค วางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะไม่ขวางทาง ไม่ ไม่ขวางทางรถด้วย ในเกมนี้จะมีพายุทรายด้วยนะครับ นี่ไงครับ พายุทรายตัวดีเลยที่จะทำให้เกิดกองทรายขึ้นมานะครับ เราจะต้องเอาลูดี้ ลูดี้ก็คือรถไถนะครับ รถไถของเรา เนี่ยครับ ลูดี้ ลูดี้ของเราอยู่ตรงนี้ เราก็ขึ้นไปนั่งลูดี้นะครับ แล้วก็ให้ลูดี้ไถพวกเศษทรายกองทรายอะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รถบักติดอยู่กับที่อย่างนั้นนะครับ ลูดี้จะร้อนมากเลย เราต้องคลายเย็นให้เขานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เครื่องร้อน เนี่ยครับ ขึ้นสีแดงแล้ว นี่ผมต้องคลายเย็นให้ อุ้ย เข้ามาใน ในทรายเฉยเลย โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับ พายุทรายจะมองอะไรไม่เห็นเลย จอดลูดี้ก่อน โอเคครับ ทีนี้ก็เวิร์กช็อปก็อธิบายไปแล้วนะ ในส่วนของการขโมยรถก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราซื้อมาเนี่ยครับ เราสามารถเติมได้นะครับ มันก็จะมีอย่างที่ผมซื้อมาก็เนี่ยครับ จะเป็น shelf ขาย โอ้ย ซื้อไปเกลี้ยงเลยเหรอ เนี่ยครับ กดที่ Place All ก็เท่านี้เองนะครับ มันก็จะมีการเติมของเข้ามาให้ อันนี้ก็เหมือนกัน Place All เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เพิ่มให้ประมาณนี้ครับตัวเกม แล้วก็ในส่วนของพนักงานเราก็สามารถไล่ออกได้นะครับ ถ้าคนไหนไม่ดี อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะไล่ออกคนนี้ เนี่ยครับ ผมก็มาที่ไฟล์ employee นะครับ แต่การไล่พนักงานออกไปแล้วคนนี้นะครับ เราจะไม่สามารถรับคนนี้เข้ามาได้อีกก็คือเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นก็ตัดสินใจให้ดีในการที่จะไล่ออกนะครับ เนี่ยครับของที่ผมขโมยมาจากท้ายรถนี่มันจะอยู่ในกระเป๋าเป้นี่นะครับ ดูเลยครับ นี่คือส่วนใหญ่ที่ที่ขโมยมานะครับ ได้มาหมดเลย ผมชอบก็คือโดยเฉพาะโลงศพเนี่ยครับ โอคอฟฟิน กับในส่วนของหมีแบร์ หมีแบร์นะครับ ได้มาฟรี หมีแบร์ตัวใหญ่ เมื่อกี้ครับที่ผมเลื่อนผ่านไป จรวดนี้ก็ rocket ก็ได้มาฟรีนะครับ เนี่ยครับ หมีแบร์นี้ได้มา แล้วก็ได้หมาป่านี้มาด้วย โคโยต โคโยต ดีมากเลย ได้ตั้งหกตัว เพราะผมขโมยเยอะนะครับ <laughs> รถตำรวจก็ไขได้นะครับ เกมนี้แปลกตรงที่ว่าเราใช้กุญแจผีไขรถด้านหลังเขา เขาก็ไม่ว่าอะไรเราเลย แปลกมาก โอเคครับ โดยรวมเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มาสั่งซื้อน้ำมันก็จะมีรถน้ำมันมาเติมให้อย่างนี้นะครับ เติมลงในถังให้เรา แล้วก็ในส่วนของมันจะมีอีกอันนึงนะครับ เวลาขยะเราเต็มแล้วนะครับ อันนี้คือถังขยะใบใหญ่ของเรานะครับ
Thanks.
ที่เราจะต้องเอามาทิ้งนะ มันมีอยู่ประมาณสี่ สี่ใบได้นะครับ ถ้ามันดูแล้วมันเต็มนะครับ เราก็ควรจะต้องเอาให้เทศบาลมาเก็บไปทิ้งนะครับ คือเข้าในส่วนของ Delivery แล้วก็เลือก Garbage เนี่ย Collection นะครับ เขาก็จะมาเก็บขยะให้เรา เนี่ยครับ อันนี้ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ กด Order แค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมา ใช้เวลาไม่นานครับ พนักงานของเรานะครับ ที่เติมน้ำมันด้วย นี่ ยู เอฟ โอ <laughs> ที่ผมเก็บมา โอเค โอ้ มีก่อกองไฟด้วย เพิ่งเห็นสวยมากเลย นี่นะครับ อันนี้เป็น Gas Station ของเรานะ คุณลุงของเราก็มีนะครับ ลุงที่เป็นเจ้าของที่เนาะ แล้วเขาให้เราอะมาบริหารปั๊มน้ำมันตรงนี้ เราต้องคอยรับโทรศัพท์เขาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาจะโทรมาแล้วก็ให้เรามาทำ quest หรือไม่ก็เราต้องรับ อ่า message ของเขาให้เขาเหมือนกับเขาจะเป็นคนคอยบริหารเราอีกทีนึง ประมาณนั้นนะครับ ปุ่ม reset อีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดร้านเราจะเปิดปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเราปิดลูกค้าก็ไม่เข้า ถ้าเราเปิดลูกค้าก็ก็จะเข้ามานะครับ ส่วนนี้ปุ่ม reset อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ กดแล้วจานบินก็จะมาดูดทั้งคนทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งรถลูกค้าออกหมดเลยนะ เหมือนเคลียร์ให้เราทั้งหมดเลย ตรงนี้เราก็สามารถใช้ lockpick ขโมยของได้นะ ผมก็ทำมาแล้ว เนี่ยครับ master ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ garbage มาแล้ว Big Joe แป๊บเดียวเองผมบอกแล้ว เห็นไหมครับ เขาก็จะมาเก็บขยะในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็คืออันนี้ ก็จะสะอาดเอี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ผมสั่งของมาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเติมของลงไปหน่อยนะครับ เนี่ยเขากด place all สินค้าก็จะลงในเชลฟ์ให้เราทันที อันนี้ของเล่นนะครับ ตุ๊กตาหมี แล้วก็อันนี้เป็นพวกเหล้าเบียร์นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เป็นบุหรี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอศครีม อันนี้คือเต็มแล้ว อันนี้คือใส่ได้แค่นี้นะครับ ส่วนแว่นตานี้ก็เราอยากจะเพิ่มลายไหนลงไปก็กดได้เลยครับ อันนี้ก็คือหมวก หมวกนะครับ โอเคนะครับ ใส่เต็มเชลฟ์นี่หนังสือพิมพ์ เราอยากจะใส่นิตยสารหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เดนิสมา เดนิสมานะครับ เดนิสเจ้าปัญหามา มาละ มาละ ผมเห็นแล้วครับ เราจะต้องเอาของไปเขวี้ยงใส่เขานะครับ เดนิสตัวเจ้าปัญหา เนี่ยครับ เด็กคนนี้แหละ เจ้าปัญหามาก
I'll show you!
มันจะมีของให้เราหยิบตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ เอาไปเขวี้ยงใส่เขา
I should be paid for this one.
ต้องกดเขวี้ยงใส่นะครับ เด็กคนนี้ถึงจะหายไป โอ้ วิ่งไปนู่นแล้ว เห็นไหมครับ เขาวิ่งไปนู่นแล้ว ต้องเขวี้ยงใส่นะครับ เขาถึงจะหายไป หมายถึงเขาจะวิ่งหนีออกไป เพราะถ้าเราไม่ไม่เขวี้ยงของของใส่ คือเขาจะพ่นสีจนสำเร็จนะ และทำให้เราต้องมาทาสีใหม่อีก นี่ครับดูผลงานเขาที่เขามาพ่นสีใส่ร้านผม น่าจะอยู่รอบๆนี้ นี่ไงครับ เดนิสลูกฎของเดนิส เราต้องทาสีทับลงไปนะครับ ต้องให้สามเหลี่ยมอยู่ในช่องนี้นะครับ ช่องที่เหมือนวงกลมที่มันขาดเนี่ยครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับเกม Gas Station นี้ผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับมันนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ